เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามสถานการณ์น้ำกันที่จังหวัดอุดรธานีกันค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงด้านผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาห้วยหลวงยืนยันปล่อยน้ำตามปริมาณน้ำที่ไหลเข้าอ่างคาดว่าภายในห้าวันจะหยุดการระบายน้ำออกจากอ่างค่ะ ที่บริเวณสันอ่างโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาห้วยหลวงตำบลโคกสะอาดอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีนายสุรศักดิ์อักษรกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยนายธนทรศรีนาคป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุดรธานีนายบัญชาการหาสินประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีลงพื้นที่ดูปริมาณน้ำและการบริหารจัดการน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงโดยมีนายธนิตสวนช่วยหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานรายงานสถานการณ์ปริมาณน้ำและการบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงซึ่งปัจจุบันค่ะมีปริมาณน้ำ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ของวันที่หนึ่งขออภัยค่ะของวันที่สามตุลาคมนะคะมีการระบายอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรส่วนในวันที่สี่ตุลาคมค่ะได้ระบายไป ห้า ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งเป็นการระบายน้ำตามปริมาณน้ำที่ไหลเข้าอ่างนะคะกรณีไม่มีน้ำไหลเข้าอ่างเพิ่มถึง ห้าถึงเจ็ด วันจะหยุดการระบายน้ำค่ะ